สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็มาตามต่อขอแนวทางจากปู่ตาผ้าขาวล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็เคยได้นำปู่อยู่เนาะ ได้นำปู่มาทุกงวดล่ะค่ะ หรือว่าจะเป็นเลขไทยเลขลาว ลาวเพิ่นก็ให้ทุกงวดทุกงวดค่ะ แต่เจ้ลำไยก็บ่ได้จับบ่ได้เล่นดอกค่ะเลข เลขลาวเนาะ ส่วนมากก็จะล่องเสี่ยงโชคเป็น รัฐบาลล่ะค่ะ จับลอตเตอรี่ เลขนำปู่ก็ได้อยู่ค่ะงวดที่แล้วก็ได้นำปู่ค่ะ เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวก็เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆล่ะค่ะ ของปู่ บางเทื่อก็แตกสามตัวบนล่ะค่ะ หากท่านใดได้เบิ่งคลิป ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ทุกงวดทุกงวดค่ะ ท่านใดบ่ได้เบิ่งก็จะพลาดแนวทางไปล่ะค่ะ เจ้ลำไยได้มาขอนำเพิ่นก็ถือว่าได้นำเพิ่นทุกงวดล่ะค่ะ ได้หน่อยได้หลายเพิ่นก็ให้ทุกงวดเนาะตาม ตามทุนเฮาล่ะค่ะเฮาบ่ได้มีเป็นคน มือหนักค่ะบ่มีคนบ่เป็นคนมือหนักก็บ่ได้ ลงทุนหลายค่ะก็เป็นตัวเลข ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ท่านใดมักท่านใดชอบก็ลองตามเบิ่งล่ะค่ะ เจ้ลำไยกสิพามาซองเบิ่งอยุต้นล่ะค่ะ เพราะว่า รอบนี้บ่ได้จุดธูปค่ะงวดที่แล้วช่วงเจ้ลำไยมา เอาของมาไหว้จุดธูปขอปู่อยู่ค่ะ ต่องวด ต่องวดหลังหวยออกล่ะค่ะ มาไหว้เพิ่น พร้อมเราหายไก่โตจุดธูปงวดนั่นก็ได้ สองห้าศูนย์ค่ะ เลขธูป ก็มาย้ำตัวเลขอีกเนาะมื้อนี้มาขอปู่ หากปู่สิให้แม่นตัวเก่าหรือจังใดจะให้เห็นตัวใหม่กะ ให้เห็นเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอย้ำแนวทางล่ะค่ะ ขอปู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ปู่สิให้เห็นตัวใหม่หรือจังใดกะ ลงมานิมิตให้ลูกให้หลานได้เห็นนำกันเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานกะบ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีดอกไม้ธูปเทียน ข้าวหนมนมเนยน้ำเปล่านี่ล่ะค่ะให้ปู่สันช่วงแลงเนาะ ให้ปู่ได้ อยู่ได้กินช่วงแลงล่ะค่ะ เน้นย้ำตัวเลขให้ในเด้อปู่เด้อ หรือว่าจะไปเข้าฝันย้ำอีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะปู่ หรือสิเห็นเป็นตัวเลข ก็ให้เห็นเลยปู่สิได้ไปจับรางวัลไว้ค่ะ เลขท้ายสามตัวสองตัว รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่แหละค่ะปู่ วันที่สิบหกท่านว่าเฮานี่ละงวดสิออก สิแม่นตัวใดก็ลงมาให้เห็นเด้อปู่เด้อให้ ลูกให้หลานหรือทั้ง ท่านผู้ชมเพิ่นเขามาส้มก็ให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำกันค่ะปู่ ให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำกันสุผู้สุคนผู้เพิ่นเขามาส่อง หมดหมดหมด บ่เอาแป้งมาทาบ่แป้งทาข้างล่างก็ได้ตัว
บ่เพิ่นบ่มักทาแป้งดอกปู่
บอกว่ามักทาแป้งซองเบิ่งเลยเห็นบ่
ปู่ ปู่เพิ่นมักทาแป้ง
อ๋อเพิ่นมักซองเบิ่งเลยมื้อนี้ลูกหลานก็สิมาซองเบิ่งเลย
อืมส่องมาเลย สันบ่เห็นก็ถือว่าตัวเก่าของเพิ่น
ค่ะลูกหลานก็สิมา
ตัวเพิ่นให้ที่แรกแหละ
ลูกหลานสิมาซองเบิ่งเด้อปู่เด้อสิเห็นอยู่จุดใดมุมใดก็ให้เห็นล่ะค่ะ
ของละปู่เด้อปู่เอากำลังสิชัดแล้วปู่ก็ได้
ให้เห็นเลยเด้ออยู่จุดใดก็ได้ตัวเลข เห็นชัดๆงามๆ
งามปู่เด้อ
เห็นชัดๆงามๆโหลดมานี่ให้โชคให้หมานลูกหลานอีก ได้มีเงินเที่ยวกินปีใหม่ได้มาเลี้ยง อาหารหวานข้าวปูคือเก่าล่ะปูเอ้ยให้โชคให้หมานเนาะมันก็สิได้อยู่ได้กินไปนำกัน ได้โชคได้หมานก็สิได้มาเลี้ยงอิ่มหนำสำราญไปนำกันเรื่อยๆล่ะ ได้มาเฮ็ดมาสร้างห้านให้ใหม่อยู่เด้อปู่เด้อห้านนี่ก็สิบ่ลืมดอกปู่ ให้ หลังหวยออกงวดนี้เนาะปู่เนาะ หลังหวยออกงวดนี้ละ มีทุนมีฮ้อนซื้อตะปูซื้อไม้มาเฮ็ดให้ปู่ จักหน่อยนะเด้อ ห้านเพิ่นบ่ค่อยดีเดินี่ ก่อนหน้านี้ก็ก็ยากงานหลายอย่างอยู่ปู่เลยบ่ได้มาเฮ็ดให้ บัดนี้แล้วให้แล้วหน้าละละสิมาเฮ็ดมาสร้างให้อยู่ดอก เฮ็ดหม่องว่างของให้ปู่ เก็บเขาเก็บของสัมภาระซุมนี่ล่ะให้ปู่อยู่มื้อนี้ก็อย่าลืมให้ลูกหลาน ให้โชคให้หมานตัวเลขถ้าแม่นตัวเก่าหรือว่า ตัวใดก็ตาม ให้ลูกหลานจับรางวัลลอตเตอรี่แม่นโลดเด้อปู่เด้อตัวใดมันสิแม่นจับตัวใดก็ให้มันแม่นโลดมื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะเลขสิออก ที่ปู่ให้มาเลขธูปน่าจะเป็นสองห้าศูนย์ค่ะสองห้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์กะ ขันมันแมนสองตัวนี่กะ ให้ฝันดีเด้อปู่เด้อเมื่อแรงนี่ เลขตัวเก่าของปู่นี่ล่ะสี่ศูนย์ห้าศูนย์ มีบ่ล่ะ
บ่เห็น
ซองหาจังไดก็บ่เห็นบ่
เออเพิ่นบ่ให้เลย
อ๋อสองห้าศูนย์ตัวเพิ่นให้เห็น
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้เห็นครับ ครับมาหาจั่งใดก็บ่พ้อ
สองห้าศูนย์หรือสี่ศูนย์ก็อยู่นี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ ครับ เออเพิ่นก็สิให้ตัวนี้ล่ะ อืม บ่เห็น ปกติเพิ่นก็สินิมิตขึ้นมาเลยปู่ เฮาเบิ่งบ่ต้องได้เย็นเน้นย้ำนะ
เขามาซองจะเห็นเลยบ่
เห็นเลย
โอ
อืม เห็น้ปุ๊บโลดอืม
แสดงว่าเพิ่นให้ตัวเก่าแล้วล่ะฟันธงตัวนั้นล่ะ
เออ เออก็นั่นล่ะเฮามาหาเพิ่นก็บ่ให้คือเก่า เพราะว่าเพิ่นบ่มีแล้วเด้เพิ่นบ่มีตัวให้แล้วเด้
สองห้าศูนย์ล่ะ
อืมสองห้าศูนย์
อ่า ไปหาซื้อ
ห้าสองศูนย์
ไปจับลอตเตอรี่สิได้บ่น้อหรือว่ามัน
อืม
ตัวนี้
แต่ว่าอยู่ข้างล่างนี่ครับ เพิ่นก็ให้อยู่ข้างล่าง มันสิเป็นเลขล่างก็บ่รู้
เห็นบ่ล่ะอยู่ข้างล่าง
เห็น เห็นอยู่ข้างล่างมันเป็นสองห้า อยู่ข้างล่างเห็นสองห้าแต่ว่าก็บ่ชัดดอก
บ่
อืม สองห้า มันก็กลับไปกลับมาเนาะสำหรับตัวเลข
เลขถูกเล่าไผมาสองห้าศูนย์
เออ เอออันนี้เป็นสองห้า
ก็จับเลน ก็จับได้สองห้าสองศูนย์
เออ สองห้านี่ตัวนี้สองห้าอืม
สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์ก็จับเลนเอาล่ะ
เออ ครับเห็นนำกันบ่เนาะ เอฟ ซี ก็ได้
จับเลนเอาก็ได้สองห้าศูนย์นะ
เอองามๆสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ
สองห้าศูนย์ตัดเลนเอาสองศูนย์ห้าศูนย์
ครับนะครับ
สองห้าของปูล่ะมีเท่านี้ละของปู
ครับ ครับงามอยู่สองห้า
สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์
อืม หาสองตัวกับหาหาไปโลดก็สั่น
สองห้าสองศูนย์
เออหามีสองตัวมันก็สิว่าสองหาตัวเนาะครับแม่นอยู่ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้ว ทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนได้แน่นอนบัดนี้
ค่ะ ตัวเลขก็เป็นตัวเก้าล่ะ ปูเพิ่นให้สองห้าศูนย์ก็ตัดเลนเอาค่ะสองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์กะตัดเลนเอาเนาะ
อืม อืม
สองห้าศูนย์ก็อย่าลืมสองศูนย์ ห้าศูนย์สองห้าห้าสองล่ะค่ะ
อืม
ก็มีเท่านี้ค่ะ จับเลนกะบ่มีหลายคู่กะลองเบิ่งค่ะ เลขสามตัวสองตัว เกลำไยก็บ่มีหยังหลายค่ะ ขอเพิ่นแล้วเพิ่นกะบ่ให้เห็นอีกก็แสดงว่าตัวเก่าล่ะค่ะ เกลำไยก็สิไปจับลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก งวดนี้ก็สิขอน้ำปูให้ มันหมานคือเก่าเด้อปูเด้อตัวเลขที่ปูให้มานี่ล่ะ จังได้ก็ให้เขารางวัลโหลดเลขลอตเตอรี่สามตัว สองห้าศูนย์นี่จะไปอยู่เลขหน้าเลขหลัง เลขท้ายสองตัวสามตัวก็ให้ติดรางวัลน้ำเพิ่นเด้อปู่เด้อตัวนี้ล่ะ ยืนยันตัวนี้แล้วกะบ่มีหยังหลายกะสิจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคๆมันๆน้ำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ